พายุคันแมกีได้สลายตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทยที่จังหวัดพิษณุโลกแต่ยังทำให้ฝนตกหนักหลายจังหวัดอยู่ในภาคเหนือล่าสุดมีพายุลูกใหม่ก่อตัวที่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนนี้มันได้ถล่มประเทศฟิลิปปินส์อย่างจริงจังแล้วเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นฟงวองลูกนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากน้อยเพียงใดภาคกลางยังมีฝนตกหลายจังหวัดอยู่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องที่ติดกับริมตลิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาภาคอีสานฝนลดลงอย่างชัดเจนมีฝนแค่ 20-30% เท่านั้นปริมาณฝนแทบจะไม่ตกแล้วในวันนี้ภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกอยู่ 50-60% เลยภาคใต้ยังคงมีฝนตกเหมือนเดิมเป็นช่วงฤดูฝนของเขาแนวโน้มสภาพอากาศแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายนครับพ่อแม่พี่น้องอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ของประเทศไทยนะครับข้อมูลล่าสุดเลยวันนี้พายุคันเมกีได้สลายตัวไปจากประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะจากไปแล้วก็ตามแต่มันยังคงทิ้งฝนไว้อยู่ตอนนี้ผลกระทบหรืออิทธิพลของกลุ่มฝนที่ได้มาจากพายุคันเมกีลูกนี้จะปักหลักที่ภาคเหนือเต็มๆนะครับจังหวัดที่จะมีฝนตกในวันนี้คาดว่าจะเจอฝนตกหนักด้วยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องระวังครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกแทบทุกจังหวัดในภาคเหนือเลยนะครับจะมีฝนตกหนักในวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายนจะเป็นวันท้ายๆแล้วครับหรือเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะเจอฝนตกหนักในวันนี้หลังจากวันที่ 10 เป็นต้นไปปริมาณฝนก็จะลดลงแทบจะไม่มีฝนแล้วนะครับอาจจะมีฝนตกรินๆปล่อยๆเท่านั้นวันที่ 11 พฤศจิกายนเป็นต้นไปปริมาณฝนจะไม่มีแล้วในประเทศไทยใน 5 ภาคของประเทศไทยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานอิทธิพลของกลุ่มฝนที่อยู่ในวันนี้มันจะตกหนักนี้นะครับและมันก็จะสลายหายตัวไปถ้าเกิดมีฝนตกอีกก็คงเป็นฝนมาจากทางภาคใต้ครับเป็นฝนจากร่องมรสุมทางตะวันตกเฉียงใต้ที่ไม่ใช่ฝนที่มาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานตอนนี้นะครับปริมาณฝนแทบจะไม่มีแล้วตอนนี้มีเพียงแค่ 20-30% เท่านั้นทุกจังหวัดเลยในภาคอีสานจะไม่มีฝนแล้วนะครับแต่จะมีฝนตกรินๆปล่อยๆเท่านั้นจะอยู่ในจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายมีโอกาสฝนตกมากที่สุดส่วนใหญ่จะเจอสภาพอากาศที่หนาวในตอนเช้ากลางวันก็จะเจออากาศร้อนเหมือนเดิมแต่ไม่ถึงกับร้อนจัดครับจะเจอสภาพอากาศ2แบบนี้นะครับอากาศหนาวตอนเช้าและช่วงกลางวันจะร้อนนิดหน่อยจะอยู่ประมาณนี้ครับส่วนทางอีสานตอนล่างนะครับที่อาจจะมีฝนตกได้ในจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์จะเป็นกลุ่มฝนที่มาจากทางภาคใต้นะครับเป็นฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ที่ยังปกคลุมทางภาคใต้อยู่มีโอกาสที่จะตกได้2จังหวัดนี้ในภาคอีสานส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนอยู่ถึง 50-60% เลยนะครับไม่ใช่ฝนจากพายุคันเมกีเป็นฝนที่มาจากทางภาคใต้นั่นแหละมีโอกาสฝนตกได้ในวันนี้แต่ไม่ตกหนักไม่ตกแช่ไม่ตกแรงครับลมก็จะไม่แรงด้วยจะตกปกติครับไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าหลากเลยครับในภาคตะวันออกภาคใต้ครับตอนนี้ยังคงมีฝนเหมือนเดิมเป็นฝนตามฤดูกาลครับที่มันควรจะตกประจำอยู่แล้วในทุกปีเป็นความโชคดีของภาคใต้มากเลยครับที่ไม่ได้รับผลกระทบจากพายุคันเมกีลูกนี้แต่จะมีฝนตกในวันนี้อยู่ครับไม่ตกแช่ไม่ตกนานเหมือนเดิมครับไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่มีโอกาสฝนตกในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชมีโอกาสฝนตกมากที่สุดในภาคใต้ครับส่วนคลื่นลมทั้งสองฝั่งนะครับในอันดามันและฝั่งอ่าวไทยความสูงของคลื่นนี่จะอยู่ประมาณ 1-2 เมตรเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้เรือเล็กที่เป็นชาวประมงตอนนี้ออกเรือหาปลาเดินทางสัญจรได้ตามปกติครับไม่ค่อยน่ากลัวเรื่องคลื่นแล้วครับจุดที่ต้องระวังก็คงระวังอย่างเดียวครับบริเวณที่มีฝนในกลางทะเลนั้นจุดนี้จะน่ากลัวที่สุดคลื่นจะสูงมากๆเลยครับอาจจะไปแตะถึง3เมตรเลยเรือเล็กนี่ไม่ควรเข้าใกล้เลยครับระวังไว้เป็นเพียงพอครับหลีกเลี่ยงได้เลยบริเวณที่มีฝนในกลางทะเลไม่ค่อยน่ากลัวแล้วก็ไม่ต้องระวังเรื่องคลื่นลมฝนจะตกหนักด้วยนะครับในภาคใต้ทั้งสองฝั่งอันดามันและอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ทุกจังหวัดด้วยแล้วก็อาจจะมีความร้อนมาแทรกแซงด้วยนะครับในภาคใต้จะเจอสภาพอากาศ2แบบนี้นะครับอาจจะมีฝนได้แล้วก็อาจจะมีความร้อนได้ความหนาวไม่มีครับในภาคใต้ไม่มีแน่นอนมาดูจุดเสี่ยงในวันนี้ครับจะอยู่ในภาคกลางเลยน่าเป็นห่วงมากๆเลยตอนนี้ครับน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งหลายพื้นที่มากพ่อแม่พี่น้องที่ติดกับริมตลิ่งที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นสูงมากๆเลยครับจากน้ำเหนือที่ไหลลงมาจากการปล่อยน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาน่าเป็นห่วงมากๆเลยตามข่าวนะครับเขื่อนเจ้าพระยาได้มีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนอย่างมากเลยนะครับเตรียมตัวระวังให้ดีๆเลยมีโอกาสน้ำจะท่วมขังนานเลยครับวันนี้ครับมีโอกาสน้ำท่วมอีกระลอกหนึ่งเลยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่พื้นที่ลุ่มครับจังหวัดที่ต้องระวังเลยในวันที่10พฤศจิกายนจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพระวังให้ดีๆระวังน้ำล้นตลิ่งระลอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเมืองครับก็ต้องระวังน้ำท่วมก็ต้องระวังน้ำไหลมาจากท่อด้วยนะครับแล้วน้ำก็จะลดลงอย่างช้ามากเลยครับเนื่องจากน้ำทะเลมันมีความสูงมันหนุนสูงทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับไหลลงทะเลช้าพ่อแม่พี่น้องอาจจะเจอน้ำท่วมขังหลายวันเลยครับอาจจะลากยาว 2-3 วันได้เลยเตรียมตัวระวังให้ดีๆเลยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพและนนทบุรี2เขต2จังหวัดนี้มีโอกาสที่น้ำจะท่วมสูงและอาจจะขยายวงกว้างด้วยถ้าน้ำนนปากเกร็ดตอนนี้วิกฤตแล้วครับน้ำท่วมขังหลายพื้นที่แล้วจากน้ำล้นตลิ่งพ่อแม่พี่น้องที่ใช้กระสอบทรายกั้นนะครับตอนนี้กระสอบทรายแตกหลายพื้นที่แล้วระวังให้ดีๆครับเอาใจช่วยขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วนะครับจังหวัดอยุธยาครับตอนนี้ก็ยังหนักอยู่เลยและไม่มีท่าทีว่าจะลดด้วยในอำเภอบางบานผักไห่เสนาบางปะอินจุดหนักๆเลยจะอยู่ในอำเภอบางบานตอนนี้น้ำท่วมสูงถึง2ชั้นเลยครับตอนนี้บ้านชั้นเดียวครับอยู่กันไม่ได้แล้วเอาใจช่วยครับส่วนปริมาณฝนในภาคกลางนะครับตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30-40% ครับมีโอกาสฝนตกน้อยอยู่แต่มีโอกาสฝนตกได้บริเวณจังหวัดนนทบุรีครับมีโอกาสฝนตกได้เลยมากที่สุดเลยวันนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลระวังฝนตกไว้ด้วยแล้วก็ระวังน้ำเหนือที่ไหลลงมาด้วยนะครับแล้วก็ระวังน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ปล่อยลงมาด้วยในกรุงเทพและนนทบุรีเสี่ยงที่สุดเลยแล้วก็รวมไปถึงปทุมธานีด้วยครับในอำเภอเมืองอำเภอสามโคกมีโอกาสที่จะเจอน้ำล้นตลิ่งด้วยในวันนี้ส่วนความหนาวในประเทศไทยนะครับตอนนี้ครับมันได้เจาะลงมาแล้วครับมันอยู่ทางภาคเหนือตอนบนและอีสานตอนบนอยู่ครับมันรอให้มรสุมหรือร่องฝนอิทธิพลของคันแมกีลูกนี้แหละมันได้หายไปจากประเทศไทยมันก็พร้อมที่จะลงมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็จะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้วันที่10ครับหน้าหนาวความหนาวลมหนาวที่อยู่ทางภาคเหนือตอนบนที่อีสานตอนบนที่มาจากทางประเทศจีนมันยังไม่ได้ลงมาเต็มตัวครับมันยังมีกลุ่มฝนมรสุมที่ผลักดันมันอยู่เมื่อไหร่ที่มันไปเมื่อนั้นแหละครับใน5ภาคของไทยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วเตรียมตัวรับมือดีๆครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่11พฤศจิกายนไปครับก็คือวันพรุ่งนี้แหละอากาศหนาวก็จะเริ่มเข้ามาแล้วครับบางๆเบาๆอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ 1-2 องศาแล้วมันก็จะลดลงเรื่อยๆครับยอดดอยยอดภูนี่อุณหภูมิจะลดลงที่สุดเลยจะลดลงประมาณ 5-6 องศาเลยครับจะเริ่มกลับมาหนาวอีกครั้งนะครับหลังจากที่ต้นเดือนพฤศจิกายนกรมอุตุได้ประกาศเตือนเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วแต่เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนักเลยมีพายุคันแมกีเข้ามาคั่นความหนาวไว้ทำให้ความหนาวได้ถอยร่นลงไปทำให้มีฝนกลับมาในฤดูหนาวนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่มีพายุเข้ามาในฤดูหนาวนี้นะครับแทบจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเลยครับเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อ30 ปีที่แล้วเลยเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆเลยครับเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับก็มีน้ำเยอะอย่างนี้แหละแล้วก็น้ำท่วมแบบนี้เลยมาปีนี้ครับพายุเข้ามาน้ำก็เยอะเป็นแบบเป๊ะๆเลยครับน้ำเยอะน้ำท่วมหลายพื้นที่เลยเรามาดูเส้นทางของพายุใต้ฝุ่นฟงวองกันนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนพายุใต้ฝุ่นฟงวองตอนนี้ครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ครับยังคงซ้ำพื้นที่เดิมๆอยู่และก็จะหนักด้วยน้ำจะเยอะกว่าพายุลูกที่ผ่านมานะครับสำหรับพื้นที่อุทกภัยและวาตภัยครับต้องส่งกำลังใจช่วยพี่น้องชาวฟิลิปปินส์ไว้ด้วยนะครับขอให้เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วครับเมื่อพายุเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วจะวนกลับมาเคลื่อนตัวไปทางเหนือครับและตอนออกเฉียงเหนือทิศทางของมันนะครับมุ่งไปยังเกาะไต้หวันและจะเริ่มอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเลยเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ครับในช่วงเวลาดังกล่าวพายุนี้ครับไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแน่นอนครับและไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแน่นอนครับทุกจังหวัดไม่มีฝนจากพายุฟงวองลูกนี้ครับนี่คืออัปเดตเส้นทางของพายุฟงวองนะครับมาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันครับลักษณะอากาศทั่วไป 24 ชั่วโมงหน้าภาคเหนือจะมีฝนตกหนักหลายจังหวัดอยู่จุดเน้นๆที่ต้องระวังเลยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตากครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมด้านตะวันตกของภาคเหนือและประเทศเมียนมาครับทำให้บริเวณดังกล่าวนี้ครับก็ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักหรือฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันได้เลยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณดังกล่าวครับระวังน้ำล้นตลิ่งด้วยนะครับจุดนี้น่ากลัวที่สุดครับน้ำล้นตลิ่งระวังให้ดีๆเลยพื้นที่ลุ่มก็ต้องระวังไว้ด้วยพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรก็ต้องเตรียมการป้องกันให้ดีๆนะครับระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้เลยส่วนใหญ่หน้านี้ครับก็จะเป็นนาข้าวของพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เริ่มแก่เริ่มออกรวงแก่แล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวพร้อมที่จะตากกันแล้วหลายพื้นที่เจอน้ำท่วมหนักเกิดความเสียหายอย่างหนักเลยนะครับสำหรับข้าวและก็รวมไปถึงข้าวโพดที่เกิดน้ำท่วมได้ในตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงอ้อยด้วยน้ำท่วมหลายจุดหลายแปลงเลยเอาใจช่วยครับระวังให้ดีๆทำทางระบายน้ำให้ดีๆนะครับส่วนภาคใต้ครับยังมีฝนตกหนักหลายจังหวัดอยู่ก็เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่แหละครับที่ปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยที่มีกำลังปานกลางมีคลื่นสูง 1-2 เมตรจุดที่มีฝนครับคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นครับบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง 2 เมตรชาวเรือชาวประมงครับก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนครับคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปครับในวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนไทยตอนบนจะมีฝนลงครับแต่ยังมีฝนฟ้าคะนองหลายจังหวัดอยู่ก็เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนไปปกคลุมประเทศพม่านะครับในภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้มาดูพยากรณ์อากาศรายภูมิภาคกันครับภาคเหนืออากาศจะเย็นตอนเช้าเหมือนเดิมครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่มีโอกาสฝนตกได้เลยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตากอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาสูงสุด 33 องศาตามยอดดอยยอดภูครับอุณหภูมิจะต่ำสุด 11 องศาเลยทิศทางลมแปรปรวนครับความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่มีโอกาสฝนตกในจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 34 องศายอดภูครับอากาศต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาความแรงลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่มีโอกาสฝนตกได้ในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 34 องศาความแรงลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่มีโอกาสฝนตกในจังหวัดนครนายกปราจีนสระแก้วชลบุรีระยองอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 35 องศาความแรงลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงเมตรเท่านั้นครับบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่มีโอกาสฝนตกในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 34 องศาความแรงลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่มีโอกาสฝนตกได้ในจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 32 องศาความแรงลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงเกิน 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาสูงสุด 33 องศาความแรงลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับขอบพระคุณมากครับ